อีตระกูลหิวแสง หรือว่า แม่มึงไม่สอนขอโทษนะคะ แม่มึงไม่สอนหรอจึงยังปล่อยให้ลูกมา เผือกเรื่องชาวบ้านสนุกปากได้แต่ว่าอย่าลามปามอ่ะ อย่างน้อยแม่คนนี้ก็คือศิลปินแห่งชาติไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านแต่ประเด็นมันเป็นช่วงของผู้ใหญ่บ้าน เราชินกับเรื่องดราม่าเพราะว่าคือเรื่องที่เราโพสต์เนี่ยบอกโพสต์ทุกวันวันหนึ่ง 5-6 เรื่องโพสต์แล้วแต่ว่าใครจะสนใจเรื่องไหนจริงๆไม่ได้อยากเป็นข่าวไม่อยากดังถ้ามันกระทบแค่เราเนี่ยเราชินเราไม่มีอะไรแต่บังเอิญมันไปกระทบกับญาติกับอะไรหรือแม้กระทั่งแม่แคปมาให้เราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันกระทบถึงแม่แฮะ เท่านั้นเองเราก็เลยอยากออกมาปกป้องแม่ตามกฎหมายเท่านั้นเองก็นี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมการที่เราโพสต์ในที่ของเราแล้วมีคนสนใจเราเอาไปโพสต์ทุกคนต้องบอกคนหิวแสงคือทุกคนไม่ต้องอยากดังก็ได้มั้งนะคะอยากให้เปลี่ยนทัศนคติใหม่คือบางทีไม่ต้องดังก็ได้ไม่หิวแสงก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่างานที่ทำอยู่ทุกวันนี้อย่างที่โพสต์เล่นๆแบบว่า ทำงานทุกวันนี้แทบไม่มีเวลาใช้เงินอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องดังมากกว่านี้มันไม่ใช่ครั้งแรกของเราที่โดนแบบนี้อยู่แล้วก็แล้วแต่ไปแต่อย่ามาแตะครอบครัวเราเท่านั้นเอง
มันคำมันรุนแรงแค่ไหน
ตัวอย่างเช่น อีตระกูลหิวแสง หรือว่า แม่มึงไม่สอนขอโทษนะคะ แม่มึงไม่สอนหรอจึงยังปล่อยให้ลูกมา เผือกเรื่องชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันกระทบถึงแม่ไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า มันจริงๆมันน้อยคนละค่ะน้อยคนแต่ว่ามันเป็นน้อยคนที่บังเอิญคนในครอบครัวเราเห็น
ตัดสินใจโพสต์ในตอนนั้นเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะอะไรยังไง
ไม่ได้เกี่ยวกับน้องเลย
อ่า
ไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านแต่ประเด็นมันเป็นช่วงของผู้ใหญ่บ้านใช่คือก่อนที่จะโพสต์ข้อความนั้นเคนนี่ส่งข้อความไปหาพี่ต้นผู้จัดการบอกว่าพี่ต้นรู้จักน้องใช่ป่ะให้กำลังใจน้องหน่อยเรื่องเนี้ย ล้านคนก็รู้ว่ามันเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเข้าข้างใครเราไม่ได้ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาด้วยไม่อยากยุ่งเพราะเป็นเรื่องครอบครัวนะเคนนี่โพสต์ก่อนหน้านี้ไปว่าการที่เราคุยกับคนอื่นเชิงชู้สาวมันก็คือการนอกใจแล้วนะอย่าหาทำ ถ้าฟังอันนี้มันหมายถึงใคร ทำไมเขาไม่เอาอันนี้ไปต่อทำไมเขากลายเป็นเรื่องอีกหนึ่งข้ออันนั้นจบเรื่องน้องไปแล้วเราก็นั่งอยู่แล้วเราก็ว่ะวันก่อนเราก็ไปเที่ยวบาร์โฮสมาว่ะบาร์เกย์มาว่ะเอ้ยเราอยากรู้จังเลยว่า คนที่ไปเนี่ยคนที่มีลูกมีเมียเขาไปเขารู้สึกไงวะ
จังหวะมันพอด
ใช่จังหวะก็คือมันเกิดจากเรื่องน้องนั่นแหละมันก็เกิดจากเรื่องน้องนั่นแหละแล้วมันก็เลยทำให้เราฉุกคิดเราก็เลยโพสต์ขึ้นไปถามว่าเฮ้ย
ี
คนที่มีลูกมีเมียแล้วไปเที่ยวบาร์เกย์มันยังไง เป็นยังอยากรู้ แล้วเราก็
จังหวะประเด็น
จะ แล้วเราก็เที่ยวสเปนอย่างสนุกสนานอีกทีนึงก็เป็นข่าวมันก็เลย คนที่เป็น FC ไม่รู้จักเราแต่รู้จักน้องเขาก็มาโจมตีก็นั่นแหละค่ะก็ตามเรื่องตามแต่ถามว่าเรารู้สึกอะไรไหมไม่รู้สึกอะไร
แต่หลังไมค์พี่แคนดี้ก็ได้มีให้กำลังใจน้อง
ให้กำลังใจไปแล้วพี่เคมาเมื่อกี้ก็พี่เคก็ขายงานน้องอยู่ ก็ถามแคนดี้อยู่แคนดี้เอาคิวน้องบ้างไหมบอกเอา แล้วก็ไม่ได้มีอะไรติดใจเลยเพราะเราก็ยังทำหน้าที่ โบรกเกอร์ในการขายคิวอยู่อะไรเงี้ยเราก็บอกได้เดี๋ยวดูคิวน้องให้อะไรเงี้ย
ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายไหมหรือว่า
ก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายกำลังใจทุกคนนั่นแหละคือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเราไม่รู้จะไปให้กำลังใจใครมากกว่านี้ <laughs> จริงๆมันเรื่องของสามีภรรยาเขาทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติมากเลยเป็นเรื่องปกติมากๆที่เกิดขึ้นได้ทุกๆวัน นะคะ
ต่อไปนี้ถ้าจะโพสอะไรเราจะเลิกปิดคอมเมนต์ไหมคะเพื่อไม่ให้แบบเกิดปัญหา
ไม่ปิดเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดเขามีใครมีปัญหาอะไรเป็นเรื่องของเขาปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยแคนดี้ทำตัวปกติเหมือนเดิมเลยเป็นแคนดี้แบบนี้เลยนะคะก็คือไม่ได้มีผลอะไรต่อชีวิต มันมีคำพูดที่บอกว่าเวลาเราเกลียดใครอย่าไปตอแยเราจะได้ไม่ต้องเจอกันก็มีแม่ก็บอกว่า จะปล่อยผ่านก็ได้แต่ว่าเราก็บอกว่า เราจริงๆเราอยากดำเนินคดีกับคนที่พูดจาไม่ดีกับแม่เรานะคะแต่บังเอิญเขาปิดแอคหนีไปละแม่เครียดคือกลัวว่าเราจะรู้สึกอะไรแต่พอเราบอกแม่ว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเท่าไหร่อะไรเงี้ยแม่เขาก็ happy เขาก็ ลืมแล้วด้วยซ้ำไปอยู่ที่กระบวนการของกฎหมายค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาตามตัวเจอเขาก็ฟ้องอะไรเงี้ย
แต่ตัวพี่แคนดี้เองจะเอาให้ถึงที่สุดให้แบบให้เป็นตัวอย่างจะได้เลิกโพสอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะก็บอกทนายไว้อย่างนั้นก็คือทำไปเลยนะคะเสียค่าทนายเท่าไหร่เราไม่ว่าก็ทำไปเลยนะคะก็อยากให้คุณแบบ สนุกปากได้แต่ว่าอย่าลามปามอ่ะ อย่างน้อยแม่แคนดี้ก็คือศิลปินแห่งชาติเราทำผิดด่าเราดิ ถ้าคุณคิดว่าเราทำผิดด่าเราสิอะไรอย่างเงี้ยคุณไปด่าครอบครัวทำไมด่าแม่เราทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีคนบอกว่าไม่เห็นมีใครด่าแม่เธอเลยด่าแต่เธอทั้งนั้นแหละมัน น้อยแต่มันเห็นเพราะฉะนั้นถ้าแคนดี้ไม่แข็งแกร่งพอเราก็จะต้องเสียใจตลอดเวลาบวกกับคือถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่าเขาทำอะไรกับแคนดี้ก็ได้ซึ่งวันนี้เรามองว่าเราเป็นผู้บริหารเราเป็น CEO เราเป็น President เจ้าของบริษัททำธุรกิจมีลูกน้องเป็นพันคนวันหนึ่งจะให้ใครก็ไม่รู้มาด่าเราแบบนี้มันยอมไม่ได้ก็เลยทำเป็นเคสตัวอย่างสำหรับใครที่ก็คือจะได้ฝากบอกไปบอกว่า ครั้งหน้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์มี สื่อสนใจเอาข้อความแคนดี้ไปโพสอะไรอีกนะให้บอกไว้เลยว่าไม่ได้หิวแสงแล้วก็ไม่เคยต้องการแสงอะไรใดๆแล้วก็สนุกปากได้แต่ว่าอย่าลามปามอย่าอะไรให้อ่านข้อกฎหมายนิดนึงก่อนที่จะพิมพ์อะไร
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ